คุณจำสูตรนี้ไว้อีกสูตรหนึ่งนะคะ ขนมกล้วยอร่อยเข้มข้นทำง่ายทำขายได้เลยอะค่ะ กล้วยเน้นๆนะคะ เหนียวหนึบโคตรอร่อยนะคะ ใครที่มีกล้วยแบบสุกงอมๆแล้วกินไม่ทัน คือแบบนี้ไม่ได้กินแน่ๆเพื่อนทิ้งชัวร์เราก็เลยเอามาแปรรูปกันนะครับ ใช้เนื้อกล้วยทั้งหมด 750 กรัม เราจะเอาไปปั่นใส่โถปั่นเลยนะคะ มันง่ายและเร็วดี แล้วเราจะใช้กะทิแบ่งมานะคะ 250 กรัม มันจะได้ปั่นง่ายๆนะคะ เอาไปปั่นแล้วพักไว้ก่อน ใช้แป้งมันสำปะหลังค่ะ 300 กรัม แป้งข้าวเจ้า 7 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว 7 ช้อนโต๊ะ ตะล่อมตะล่อม 3 แป้งนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาลมะพร้าว 300 กรัมคลุกเคล้าจน ให้น้ำตาลกับแป้งมันเข้ากันดีจนเป็นเม็ดร่วนๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะใช้กะทิที่เหลือจากการที่ไปปั่นกล้วยตะกี้เนาะใส่ไปทั้งหมดแล้วก็นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะแต่ทีนี้มันแห้งเกินไปใช่ไหมเราก็เลยเอากล้วยที่เราปั่นนะคะคลุกเคล้าไปในแป้งด้วยนะคะ ค่อยๆนวดกันไปจนแบบว่า น้ำตาลละลายหมดอะค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดเข้ากันดีเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่กล้วยที่เราปั่นไว้ทั้งหมดลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ตัวเองลืมใส่เกลือค่ะ เกลือ 2 ช้อนชาคนต่อนะคะ จนเกลือละลายเลย พอเกลือละลายเสร็จปุ๊บเราจะใส่มะพร้าวทึนทึกขูดฝอยไปนะคะ 150 กรัมจะใส่ไม่หมดนะตัวเองขอแบ่งไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ และคลุกเคล้าให้เข้ากันทีนี้ เราเตรียมไปตั้งหม้อซึ้งกันเลยค่ะ นึ่งไฟกลางค่อนแรงนะคะ หยอดใส่ถ้วยตะไลเลยหยอดให้เต็มถ้วยเลยนะตัวเอง จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือด 20 นาทีนะคะ เราก็หยอดหน้ากันไปให้ทั่วแบบนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าพอครบเวลา 20 นาทีวิธีเช็คขนมสุก เอาไม้จิ้มเข้าไปถ้าไม่มีอะไรติดไม้มาแปลว่าขนมสุกแล้ว เอามาพักให้เย็นสนิทเลยนะคะ แล้วค่อยเอามาแซะออกจากถ้วยนะคะ ต้องให้เย็นสนิทก่อนนะ ไม่งั้นมันจะแซะออกจากถ้วยไม่ได้มันติดค่ะ เห็นปะรสชาติเขาบอกเลยว่ากล้วยเน้นๆเข้มข้นนะคะ อร่อยมากๆ แล้วก็เหนียวหนึบลองทำกันดูนะคะ เพื่อนๆง่ายมาก